แบล็กเมย์ใคร
เครื่องติดปุ๊บแม่ไปแล้วแหละ
แม่จะเป็นแม่
แม่เราต้องคีบลุกนะเราเป็นดารานะ
ใช่
มันเร็วนิดนึง
ขายของ tie-in tie-in ตลอดเวลา อย่าลืมนะว่าไปคืนที่โรงแรมอย่างเงี้ย
โอเค
หากใครถามเรื่องวันนั้
เอากั
น
น
แต่ทำไม่รู้ไม่ชี้ไป
ไอ้ร้องไม่เป็นแล้ว
ถามเรื่องเราไม่ใส่ใจหรือถามความรักที่มี อย่าบอกให้ใครรู้
แค่เรามองตากันก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ
อย่าบอกให้ใครรู้
เห็น
ฉันแอบส่งสายตาหวานๆให้ไป
เฮ้ยจริงเหรอพี่เหรอ
ไม่อยากเก็บไว้เป็นเรื่องของเราสองคน
เมื่อก่อนพี่เป็นผู้กำกับแล้วเนี่ย
สอนออะไรคะ
ฮะ
สอนออะไรคะ
วันนั้นกำกับดิ
ตอนนี้พวกเราเป็นผู้กินกลับ
พระพาชัย
เรากำกับเด็กงั้นดูดูมุมกล้องซะก่อนไม่อยากจะคุย
เฮ้ยเมื่อก่อนเขาเป็นเด็กมีกล้องปิยะ
ตอนนี้ไม่ได้ว่ะ
เด็กนะ เด็กกล้องปิยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่คำว่าเด็กเนี่ยมันมีอะไร
เป็นเด็ก
เคยทำงานด้วยเคยร่วมงานด้วย
ก็ก็คล้ายๆเหมือนผู้กำกับเป็นเด็กหนูแหละมันมันคือเรื่องเดียวกัน
เออเออ
อ้าวหากใครถามเรื่องดอกไม้
ทำไม่รู้ไม่ชี้ไป
ถามที่เรานั้นจากไป หรือถามความรักที่มี อย่าบอกให้
จะบอกให้ใครรู้
พอแล้วหัวแปลก
แค่เรามองตากัน ก็สั่นสะท้านไปทั้งหัวใจ
คอรัสคอรัส
เฮ้เฮ้
หวานหวานๆให้ไป ไม่อยากเก็บไว้ เป็นเรื่องของเราสองคน สวยอ่ะ
อ๋อเออจบพอดีจบ
Oh yeah.
จบ